สวัสดีครับ ผมแม็กครับ และเราอยู่กับงาน Honda A.T Mega Fest สองพันยี่สิบสี่ ครับ จะเป็นการรวบรวมรถออโตเมติกจากแบรนด์ Honda มารวมกันไว้ในงานนี้ที่เดียวครับ กิจกรรมมากมายไม่ว่าจะเป็นรถประกวดนะครับ ทดลองขับขี่รถจักรยานยนต์ รวมไปถึงรถสีสันใหม่ที่จะเปิดภายในงานนี้ แล้วก็คอนเสิร์ตเร้าใจจากศิลปินมากมายครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงไปดูกันครับ
ไทย Honda ครับ ส่งมอบความมันเต็มพิกัดครับ ในงาน Honda A.T Mega Fest สองพันยี่สิบสี่ งานนี้เรียกได้ว่ารวมพลชาว เอ ที ที่สุดของรถออโตเมติก Honda ทุกรุ่นมาไว้ในที่เดียวกันครับผม โดยในงานนี้ครับ อย่างที่บอกว่ารวมความเป็นสุดยอดรถออโตเมติกทุกรุ่นของ Honda ครับ ยกระดับความมันแบบจัดเต็มให้ชาว Honda A.T ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตจากศิลปินชั้นนำครับ รวมไปถึง Meet and Greet กับพรีเซนเตอร์ชั้นนำอย่างณเดชน์ คุกิมิยะ และวง Three Man Down ครับผมนอกจากนี้ครับมาพร้อมกับพื้นที่โชว์รถแต่งออโตเมติกของ Honda จาก หนึ่งร้อย ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ ร่วมโหวตรถแต่งคันโปรดครับ โดยในงานนี้ครับจัดต่อเนื่องเป็นปีที่ สอง ด้วยกันนะ และในครั้งนี้ไทย Honda ยกระดับดีกรีความมันที่รวมพลมากมายทุกรุ่น อย่างที่ผมบอกครับ ไม่ว่าจะเป็น Forza สามห้าศูนย์ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ Click หนึ่งหกศูนย์ Giorno Plus Lead และก็ Scoopy ครับ โดยที่ว่ามาเนี่ยต่างก็นำรถคันโปรดเข้ามาประชันกันภายในงานอย่างเต็มที่ครับ อย่างที่ผมบอกไปครับว่าไฮไลท์ในงานน่ะในพื้นที่ที่โชว์รถออโตเมติกทุกรุ่นเนี่ยให้ผู้ร่วมงานสามารถเข้าร่วมโหวตเพื่อหาผู้ชนะ พร้อมสิทธิ์ได้ลุ้นรางวัล lucky draw อีกด้วยนะ นอกจากนี้ครับบริเวณร้านค้ายังมีบูธแต่งตกแต่งชั้นนำที่ทำให้เลือก custom ได้มากกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้า พร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับที่คุณเข้ามาในงานแลกกาชา แล้วก็แลกซื้อกันไปภายในงานนี้อย่างเต็มที่แน่นอนครับว่าเป็นงานของทาง Honda ครับบูธจากทาง เอช ทู ซี ก็มาให้เลือกหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหมวกกันน็อกของที่ระลึกราคาสุดพิเศษอีกด้วยครับ แล้วถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ Honda ครับ ในงานยังมีให้ร่วมขับขี่ทดสอบ รถจักรยานยนต์ออโตเมติก เรียกได้ว่าแทบทุกรุ่นครับ พร้อมกับการจองภายในงานมากด้วยโปรโมชั่นพิเศษครับ นอกเหนือจากนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการโชว์รถสตันท์มันไปกับดนตรีแบบ อี ดี เอ็ม จาก ดี เจ และ Meet and Greet ที่กล่าวไปครับ เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดงานระดับประเทศที่ครั้งนี้นะครับ ทาง Honda จัดให้อย่างเต็มรูปแบบสมกับเป็นงาน Honda A.T Mega Fest สองพันยี่สิบสี่ ครับผม
อีกหนึ่งไฮไลท์ภายในงานครับ แน่นอนว่าสำหรับงาน Honda A.T Mega Fest เนี่ยมีรถสำหรับออโตเมติกเปิดตัวสีใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ แน่นอนครับ อย่างรุ่นแรกเนี่ยผมพามาดูนี่เลย เอ ดี วี สามห้าศูนย์ ครับ ทั้ง สอง สีนี่ครับ มีในรุ่นที่โดมแบบเป็นสีแดงแบบด้านๆนะ แล้วก็เป็นสีแบบว่าเออเทาๆมุกๆ ตรงนี้เป็นแบบว่า สีเรื่อมๆสีแบบ glossy glossy ซึ่งแน่นอนว่าสำหรับใครที่เป็นสาวก เอ ดี วี สามห้าศูนย์ อยู่แล้วเนี่ย สีสันใหม่เนี้ยน่าจะโดนใจถูกใจไม่มากก็น้อยครับ ยังไงก็ลองมาดูครับที่ศูนย์บริการทั่วประเทศลองไปดูนะ เดี๋ยวพาไปดูรุ่นอื่นกัน แน่นอนครับสำหรับสาวก New New Forza สามห้าศูนย์ ก็มาพร้อมกับสีใหม่เช่นเดียวกัน เป็นสีในรูปแบบสีเขียวอย่างนี้เลย ผมมีความให้รู้สึกถ้าภาษาบ้านๆเขาเรียกกันยังไง สีแบบว่าดูอาร์มี่หรือว่าเป็นเขียวม้าหรือเปล่า สีตรงนี้ก็เป็น glossy เลยนะ และนี่คือโทนสีใหม่สำหรับ New Forza สามห้าศูนย์ นะ ส่วนตัวผมมองว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีที่ได้รับความโดดเด่น ใครที่กำลังมองหาอยู่แล้ว ผมแนะนำเลยว่า สีนี้น่าจะโดนใจไม่มากก็น้อย ไปดูตัวจริงได้ครับ ยังไงเราไปสีต่อไปกันเลยครับ และนี่คืออีกโทนสีใหม่ครับของ
หลังรถสีดำนะหลังรถสีดำนะนะ ครับออกจากพื้นที่ก่อนนะครับขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ
New Click หนึ่งหกศูนย์ ครับ แน่นอนว่าโดนใจวัยรุ่นแน่นอนมาพร้อมกันถึง
แล้วเดี๋ยวพอโชว์จบปุ๊บเคลียร์อุปกรณ์
สามสีด้วยกันนะ ซ้ายมือเห็นเด่นๆเลย
ทุกอย่างเสร็จสามารถกลับเข้าสู่พื้นที่เพื่อมารอดูคอนเสิร์ตของคุณเจฟซาเตอร์กันได้นะครับนี
อันนี้เป็นสีแดงโทน ดับอ่าเป็นสีแดงครับโทนด้านๆให้รู้สึกทรงสปอร์ตนะ แล้วก็ทางขวานี่ ยอด่ฮิตเลยสมมติสี
ไหนฮะอ่ะไหนบอกไหนบอกน้องอิงจะมาอยู่ไหนฮะ
เทาๆแบบนี้เทาแลมโบเหมือนที่ยอดฮิตเรียกกันนะ
น้องอิง
ผมไม่ใช่ผมไม่ได้เรียกภาษาทางการนะ
อยู่ไหนฮะ
แต่ว่าคือสีที่เราจะสื่อสารได้ให้ชัดเจนและตัวกลางนี้เลย
อ๋อเหรอ อ่า
สังเกตได้เป็นสี two-tone ครับ สีดำพร้อมด้วยขลิบสีทองอย่างนี้
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นนี่
ยังไงคุณยังไงสิ
Special Edition นะ
นี่ของเด็ดเหรอ
และนี่คือคลิกหนึ่งหกศูนย์
จริงหรือเปล่าเนี่ย
ครับผม ยังไงมาดูตัวจริงกัน่ได้ที่ศูนย์
อา
Honda Wing ทั่วประเทศครับ เราไปต่อเลยครับ และนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมสำหรับรถ เอ ที จากทาง Honda ครับ และนี่คือ New พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ สีใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ คันที่ใกล้ตัวผมที่สุดเลย สังเกตได้ว่าเป็นสีดำด้านนะ เป็นโทนดูเข้มๆ แล้วก็มีขลิบๆสะท้อนแสงตรงนี้เป็นเหมือนมุกๆนะ ก็ค่อนข้างเข้มๆเลยหล่อดุว่างั้น และอีกสองสีครับ ก็แน่นอนว่าเป็นสีแดงและก็สีน้ำเงิน ตรงนั้นก็เป็นสีแบบว่า แดงฉ่ำๆนะ แล้วในส่วนของสีน้ำเงินก็แน่นอนว่ายอดฮิตยอดนิยมอยู่แล้วสำหรับ New พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ ถือว่าเป็น รถหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมครับ การมาของสีใหม่โทนทั้งสามสีรุ่นนี้ แน่นอนว่าน่าจะถูกใจใครหลายคนแน่นอนครับ ไปดูตัวจริงได้ที่ Honda Wing ทั่วประเทศครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับงานที่เราพามาดูครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นรถที่เปิดสีสันใหม่นะแล้วบรรยากาศงานที่เขาจัดได้ค่อนข้างสนุกมีสีสันอย่างเต็มอิ่มครับแล้วงานน่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวผมแม็กพาไปดูอีกครับสำหรับงานในวันนี้นะครับถ้าคุณชอบหรือไม่ชอบอย่างไรรบกวนกดแชร์กดไลค์นะครับให้พวกเรานิตยสารมอเตอร์ไซค์ครับเดี๋ยวไปพบกันใหม่ครับในตอนข้างหน้าว่าผมจะพาไปดูอะไรสนุกๆครับแล้วพบกันครับ